ขอเอกสารสมัครงานด้วยครับ
ได้ค่ะ อ๋อเจอแล้วค่ะ
นี่คุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะ คุณจะมาสมัครงานหรือว่ามาเลี้ยงลูกกันแน่ ผมว่าคุณกลับไปก่อนไป เดี๋ยวให้ เอช อาร์ ติดต่อไป
ค่ะ
โอ้โห คู่นี้มันสนุกจริงๆเว้ย เฮ้ยเฮ้ยขอโทษครับ บอสจะไปประชุมเหรอครับเนี่ยผมขอโทษครับบอส
คุณคะ ใส่เสื้อฉันก่อนค่ะ
ขอบคุณ นี่ นายจะรีบไปไหนเนี่ยฮะ
ลูกจ๋า แม่สัมภาษณ์งานไม่ผ่านอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยนะ แม่จะเขียนเรซูเม่ใหม่มันดีกว่าเดิมเลย ลูกรู้ไหมถึงแม่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะแม่เคยทำโปรเจกต์ใหญ่ๆมาแล้ว หนูเนี่ยคือกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่เลยนะ เฮ้ย ฉันสัมภาษณ์งานผ่านแล้ว
อ้าว มาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวฉันจะพาไปพบบอสนะคะ แล้วต่อไปนี้คุณก็เป็นเลขาของบอสด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะคะคือฉันไม่ได้มาสัมภาษณ์เป็นเลขาค่ะไม่ทราบว่าใครตัดสินตำแหน่งนี้หรอคะ
ฉันเอง ทำไม เธอไม่อยากเป็นเลขาของฉันเหรอ ตำแหน่งเนี้ยเงินเดือนสูงนะ ใครๆในบริษัทอ่ะเขาก็อยากจะเป็นเลขาฉันทั้งนั้นแหละ จะยังไง เธอจะทำหรือไม่ทำ
เออ ทำค่ะทำ
ก็ดี เดี๋ยวฉันจะเข้าประชุมนะ เธอจดบันทึกให้ฉันด้วย
ค่ะได้ค่ะ
อืม เป็นแค่แม่เลี้ยงเดี่ยว กล้าดีไงถึงแย่งตำแหน่งเลขา บอสเขาเปลี่ยนเลขาไปเป็นสิบละ ฉันว่าคนแบบนี้ทำงานได้ไม่นาน พูดได้ดีโซนนี่
คุณวิวคะ กาแฟค่ะคุณวิว ชื่อเอง
เธอทำอะไรอะ
คุณวิวคะ คือดิฉันไม่เคยเห็นคุณวิวดื่มกาแฟที่ฉันชงให้เลยอะค่ะ ฉันก็เลยลองเปลี่ยนวิธีดู ลองเอามาเทียบกับสีผิวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองปรับสูตรให้เข้ากับสูตรที่คุณวิวดื่มปกติค่ะ
เธอก็ฉลาดดีเหมือนกันนะ
อุ้ย น่ารักจังเลยอะ กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
สามเดือนแล้วแหละ จริงๆอะฉันนับถือเธอเหมือนกันนะ เลี้ยงลูกตั้งสองคนยังต้องมาทำงานอีกอะฉันเนี่ยแค่คนเดียวยังดูแลได้ไม่ดีเลย
โอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันก็เหมือนคุณวิวละค่ะ แรกๆเนี่ยนะคะ แค่เปลี่ยนผ้าอ้อมทำไม่ได้เลย
ใช่ เด็กวัยนี้อะนะดูแลยากมากเลยอะวันๆเนี่ยฉันมัวแต่ยุ่งอยู่กับงานจนไม่มีเวลาดูแลเขาเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวลูกไปนอนได้เลยนะ ชมพู่ เดี๋ยวเธอเอาเอกสารนี้ไปแปลนะพรุ่งนี้ฉันต้องใช้ประชุม
ได้ค่ะคุณวิว เดี๋ยวจะรีบจัดการให้เลยค่ะ
เธอได้โปรเจกต์นี้มาทำได้ยังไง
คุณวิวเป็นคนให้ฉันทำเอง
แต่นี่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทเราเลยนะ งั้นขอดูหน่อย ฉันจะได้ดูว่าผิดตรงไหน จะได้ช่วยแก้
ขอบใจ
เสร็จแล้ว
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
อุ้ย นี่ฉันเผลอกดลบไปเลยอ่ะ ทีนี้แหละ เธอก็เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย กลับไปเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านซะเพราะว่าตำแหน่งเลขาต้องเป็นของฉัน
ถึงนายจะอยากเป็นเลขามากแค่ไหนเนี่ยนะ มันก็ไม่ควรใช้วิธีสกปรกแบบนี้ไหม ไอ้คนมักง่ายแบบนายเนี่ยนะ ไม่มีวันเป็นเลขาได้หรอก
นี่เธอกล้าด่าฉันเหรอ
เธอพูดถูก
บอส
นายถูกไล่ออก
บอสคะ ลูกค้ามาถึงแล้วค่ะ
ดูเหมือนว่าฉันต้องออกไปรับหน้าแทนอีกแล้วสินะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ดิฉันมีวิธีค่ะ
บริษัทของคุณเนี่ยมันน่าทึ่งจริงนะครับ ขนาดเลขาเนี่ยยังเก่งขนาดนี้ อธิบายโปรเจกต์ได้โดยที่ไม่ต้องดูสคริปต์
ทางบริษัทเราให้ความสำคัญกับโปรเจกต์นี้มากเลยนะคะ ดิฉันกลัวว่าจะผิดก็เลยตรวจเช็คหลายรอบหน่อยอะค่ะ
คุณวิวครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ยินดีนะคะ งั้นฉันขอแจ้งเลยนะคะ โปรเจกต์นี้ฉันจะให้ชมพู่เขาเป็นคนดูแลค่ะ
บอสคะ ฉันไม่กล้ารับไว้แล้วค่ะ
นี่ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวยังทำได้เลย โปรเจกต์แค่นี้จิ๊บๆนะ